หอมเข้มเต็มรสชาติอาราบิก้ากับ InCoffee กันค่ะ ใน InCoffee เนี่ยนะคะ นอกเหนือจากความอร่อยของรสชาติแล้วเนี่ยนะคะ ใน 1 ซองนะคะ ให้พลังงานแค่ 60 กิโลแคลอรี่เท่านั้นค่ะ แล้วก็น้ำตาล 0% นะคะ รวมไปจนถึงไขมันทรานส์ 0% ด้วยค่ะ และข้างหน้านี้นะคะ ก็คือสารสกัดทั้งหมด 7 ชนิดนะคะ ที่ถูกรวบรวมอยู่ในเจ้าตัว InCoffee นะคะ ตัวแรกนะคะ แน่นอนค่ะ Green Coffee Bean นะคะ เจ้าตัว Green Coffee Bean เนี่ยนะคะ กว่าจะได้มาเนี่ยนะคะ ต้องเอาเขาไปคั่วนะคะ แล้วก็ให้ได้สารสำคัญที่สำคัญมากๆในเรื่องของการช่วยเผาผลาญไขมันค่ะ เขาจะทำให้ไขมันในร่างกายของเราเนี่ยนะคะ แตกตัวออกได้รวดเร็วค่ะ แล้วก็ถูกขับถ่ายออกนั่นเองค่ะ ตัวต่อมานะคะ คือสารสกัด L-Carnitine แล้วก็โคลีนไบทาเทตค่ะ ซึ่งทั้ง2ตัวนะคะ มีงานวิจัยที่บ่งบอกว่าเขาช่วยในเรื่องของการเผาผลาญไขมันได้เป็นอย่างดีค่ะ ตัวอื่นนะคะก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องของการเผาผลาญไขมันแล้วก็บล็อกนะคะ ทั้งแป้งนะคะ หรือว่าไขมันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากผลส้มแขกนะคะ กาซิเนียค่ะ เขาจะมีกรดที่เรียกว่า HCA นะคะ ซึ่งช่วยบล็อกไขมันไม่ให้ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายค่ะ แล้วก็สารสกัดจากถั่วขาวนะคะ หรือว่า Green Coffee Bean ค่ะ ช่วยทำให้การดูดซึมน้ำตาลหรือว่าแป้งนะคะ ลดลงค่ะ ก็เลยทำให้การขนส่งไขมันในร่างกายของเราเนี่ยลดน้อยลงด้วยนะคะ แล้วก็สารสกัดอีกตัวที่สำคัญมากๆเลยก็คือสารสกัดจากผงบุกนั่นเองค่ะ ซึ่งสารสกัดจากบุกนะคะ ต้องบอกว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติค่ะ สกัดได้จากพืชนี่เองแหละค่ะทำให้ในเรื่องของการอิ่มเร็วนะคะ ช่วยในเรื่องของการอิ่มเร็ว แล้วก็ทำให้เรารู้สึกอิ่มยาวนานขึ้นอีกด้วยค่ะ และก็สารสกัดตัวสุดท้ายนะคะ สารสกัดจากส้มค่ะ ช่วยในเรื่องของการลดไขมันเผาผลาญไขมัน โดยเฉพาะการลดไขมันในช่องท้องนะคะ ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงในเรื่องของการเป็นโรคหลอดเลือดนั่นเองค่ะ